กินอยู่แบบบ้านๆค่ะวันนี้นุสุภาพมาทำอบวุ้นเส้นค่ะ อบวุ้นเส้นกุ้งสดค่ะพี่น้อง นี่จ้ะก็จะมีอันนี้มีน้ำซอสที่หนูผสมไว้กับพริกหอมค่ะ แล้วก็มีกุ้งสด มีกระเทียม มีเปลวมันหมูค่ะ นิดนึงติดเนื้อค่ะวุ้นเส้น ก็ใบขึ้นฉ่ายค่ะ เอามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นถ้าเอาเปลวมันหมูนี่ค่ะ ลงไปก่อนค่ะ ลงไป ร่วนให้น้ำ น้ำมันมันออกค่ะ พอร่วนน้ำมันออกแล้วค่ะก็เติมน้ำซอสที่ผสมไว้ค่ะลงไป แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน บางคนคุณอาจจะใส่หากผักชีน้ำแต่ว่าหนูบ่มีเลยค่ะก็เลยใส่ไปใบขึ้นไฉแทนหากผักชีแล้วบ่ได้ใส่ อบวุ้นเส้นหม้อดินเราไม่มีหม้อดินเราเอากระทะก็ได้ค่ะ ปิดฝาหน่อยนึงค่ะพี่น้องหม้อให้น้ำมัน เส้นมันสุก เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึงค่ะ ใส่เปลือกวุ้นเส้น กับ เข้าผสมไว้ ใส่ ใส่ ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วเข้ากับคน แห้ง ค่ะมันคนคน คนไปแห้ง ไว้ปิดฝาไว้ค่ะให้วุ้นเส้นมันสุก ประมาณห้านาทีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ วุ้นเส้นใกล้จะสุกแล้วค่ะพี่น้อง ซอสที่หนูเอาใส่นี่ก็จะมีน้ำมันหอยมีน้ำมันแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงพริกหวานด้วยค่ะ โอ้บ่แม่นผงพริกหอมค่ะพี่น้องที่เป็นเม็ดดำๆคล้ายๆพริกไทยอะค่ะ จริงๆอ่ะใส่เป็นเม็ดก็ได้แต่หนูบ่ค่อยชอบเพราะว่าเวลาเคี่ยวแล้วมันจะแตกกรุบๆในปากเหมือนเหมือนเฮากินไส้อะความรู้สึกของหนูอะค่ะหนูก็เลยแบบเฮ็ดให้มันละเอียดแล้วใส่ลงไปค่ะ มันก็เลยเหมือนพริกไทยธรรมดา แล้วก็น้ำเริ่มแห้งแล้วหนูก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมนี่บ่ต้องเอาสุกแห้งเอาพอเคี่ยวปุ๊บปุ๊บหน่อยนึงเพราะว่าถ้าเคี่ยวแต่พร้อม วุ้นเส้นน่ะ กระเทียมก็จะเปื่อยไปค่ะ ก็จะบ่แซ่บอันนี้มักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้อง เอาปิดฝาจะข้าวนึงค่ะ ปิดฝาให้น้ำแห้งก่อนค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้องข้าวก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งสดนี่แหละค่ะกุ้งนี่หนูสมัครใส่ซีอิ๊วก่อนเด้อค่ะเพราะว่ากุ้งมันสิบ่ค่อยมีรสเวลาเขาเฮ็ดจังซี่ค่ะหนูก็เลยมักใส่ซีอิ๊วหน่อยนึง ใส่กุ้งสดลงไปเลย เรียงเลยค่ะ แล้วก็ โรยด้วยใบกุยช่ายค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ ปิดฝาค่ะรอให้กุ้งสุกค่ะ รอให้กุ้งสุกแล้วก็กินได้เลยค่ะเพราะว่ากุ้งนี้มันบ่นานค่ะพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวเข้ามาดูกันค่ะว่ามันสิหน้าตาสิเป็นจังไดค่ะพี่น้อง แทนแทนนี่ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ง่ายๆปิดไฟได้เลยค่ะพี่น้องก็ทำใจค่ะ นี่จ้าเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานสู่สามีกินได้เลยค่ะเป็นเมนูอาหารอีกมื้อนึงค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะขอโทษแน่บ่เห็นค่ะ นี่จ้าง่ายๆบ้านๆค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกินกันเลยค่ะพี่น้อง